ทีมงานนี่ เฮยตะลุมเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูลีลาการขับรถของน้องปีใหม่ครับ ได้ข่าวว่ามาวิ่งอยู่ทีมงานนี้ครับนี่ เลยวันนี้ตามมาดูหน่อยครับ อยู่กลางทุ่งนาเลยนี่ แดดก็ร้อนครับวันนี้นี่ มาแล้วหรือเปล่านี่ มาแล้วครับ มาดูการลีลาการขับรถของน้องปีใหม่ครับนี่ สาววัยใสอายุ 21 ปีครับ กับรถคันใหม่นี่เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นงานแรกเลยครับนี่ที่มาวิ่งครับ สวยจัดครับนี่ ฝุ่นมากครับวันนี้นี่ฝุ่นโอ้โหฝุ่นตลบเลยครับ มาดูการถอยสายดินครับนี่ ไปใกล้ไม่ได้เลยครับฝุ่น <laughs> อีกหน่อยอีกหน่อย คันนี้นี่จัดมา 88 ครับพี่น้อง ฮิโน่เมกาครับซีรีส์500 GO 8C ครับ เครื่อง 210 เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยครับ ทีมงานนี่ใช้เจ้าโกเบโก้ครับSK 140ครับ Super XM นะฮะ ก็ โอ้ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับเนี่ย แจ๋วเลยครับ ทำงานนี่ไวมากครับพี่น้อง เต็มแล้วครับ โอ้สับสองเลยครับเนี่ย โอ้คุณปู่ครับนี่ โอ้ยางก้าวครับ จะนับ ครับเดี๋ยวมาดูลีลาการขับรถของ น้องปีใหม่ครับนี่ สาวสวยครับ ตัวนี้นี่ FC น้องนี่มาเต็มเลยครับนี่นักเรียนไม่ได้เรียนเลยนี่โอ้โห สวัสดีไปยังครูโก้ครับ <laughs> FC นี่ไม่ได้เรียนเลยครับนี่ FC น้องปีใหม่ด้วยนี่ มาดูลีลาการขับรถของน้องนะครับ สาวสวยวัยเพียง21 ปีครับนี่
เอากระจกลงด้วย
<laughs> ไม่กล้าเอาลงล้อ RFC เนอะ
ลงแล้วข้างใน อยากหัวแตก อยากหัวแตกไม่ก็
นี่ครับ โอ้ แจ๋วเลยครับ มงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์เข้าไปดูเด้อ
ครับ
โอ้โห จัดว่าเด็ดครับนี่
แรงแรง
กี่เที่ยวนี่ อีก4 เที่ยวบ่อ๋อ
มงคลซาวดัม
เอาเยอะๆเลยเลย เอ๊ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋ว
สวย
นี่ครับน้องปีใหม่ครับนี่โอ้
ช่วย
นี่ครับโอ้ นักเรียนนี่ไม่ได้เรียนเลยครับพี่น้อง
มารอดูรถคันนี้เลย
โอ้
มารอดูรถคันนี้แหละคนนี้นี่
ว่าอยู่ ผู้สาวแสดงว่าวิ่ง
เย้
เห็นรถวิ่งมาเลยผู้สาวอยู่
ลูกศิษย์ฉันไม่เป็นอันเรียน
โอ้
แม่ตัวเท่าลูกหมามันตื่นเต้นอะไรนักหนา
ไอเกมผู้สาวสวยสาวสวย มองเห็นได้ไงวะ
ขนาดครูยังว่าสาวสวยเลยครับเนี่ย
ยังไม่โฆษณาขับแมคโครเด้อดิบอกให้
โอ้
เดี๋ยวมารอชมเที่ยวต่อไปครับพี่น้อง เอ้ยช่องอะไรนะเมื่อกี้ ช่องอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่คน
เอ้ยมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ อ่ะ เห็นนายยักษ์ครับพี่โน่
ไม่ดินดูดิเสียไอซิ่งกับมีนาโกะ
อันนี้เป็นฮีโน่
เรามาทิมดูอ่ะมี
นายยักษ์ครับนี่
นายนายเนาะ ไอ้นายบอก
อ่ะรอบนี้คุณปู่จัดให้ครับนี่ <laughs> คุณปู่ครับยางก้าวโอ้ จะนับ บอกน้ำยางใหญ่ครับ ใหญ่มากครับ
โอ้ต้นนะคะ
อันนี้มาก็เลยสอง อันนี้มาก็เลยสอง
เป็นไอ้ต้องเป็น23เที่ยว
มาอีกคันแล้วครับนี่ เจ้าฮีโน่ครับ
มึงลองไปดูกันนั้นดิ
เฮ้ยนักเรียนไม่เข้าเรียนนี่
ไอ้เฮินไอ้เฮิน
เฮ้ยนักเรียนไม่เรียนเลยเว้ย
ไอ้เฮิน
ไหนคุณครู นักเรียนไม่เข้าเรียนเลยนี่
ไอ้เฮิน ไอ้เฮินไอ้เฮิน
เห็นผู้สาวขับรถไม่ได้เลยครับนักเรียนนี่โห มาอีกรอบแล้วครับ สาวปีใหม่ ฝีมือนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ เพิ่งออกเมื่อวานนี่โหฝีมือนี่เท่ากับ นี่ครับ ขับคนเดียวเลยครับพี่น้องนี่ โอ้โห ใจถึงมากครับน้องนี่ สวัสดีจ้า โอ้ ฝุ่นเลยมีแต่ฝุ่นเลย เดี๋ยวค่อยไปคุยกันครับว่างๆเดี๋ยวพานั่งรถของน้องหน่อยเนาะ ตอนนี้นี่ฝุ่นเยอะเลยครับ เก่งมากครับน้องคนนี้นี่โหสุดยอดเลย เอ้าเย้ <laughs> โอ้ สุดยอดครับ ไปแล้วจ้ะ ขับคนเดียวสุดยอดมากครับนี่โอ้โห สาวสวยวัยเพียง21ปีครับพี่น้อง ขับคนเดียวเลย โอ้ ใจถึงมากครับ หายากครับนี่ <laughs> อ่ะ ยังไงก็โอ้ <laughs> ตอนนี้ก็หลบกันแล้วครับนี่ รอติดตามคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ